หยดน้ำที่เหมือนหยดน้ำตาค่อยๆไหลออกมาจากดวงตาที่ปิดสนิทของเจ้าจอมอย่างแผ่วเบา รัฐรีบก้าวถอยหลัง หัวใจเต้นรัวจนแทบทะลุออกจากอก เสียงลมหายใจของตัวเองดังสะท้อนในหู เขาพยายามกลั้นใจมองดูให้แน่ใจว่านั่นคืออะไร แต่ก่อนที่เขาจะตั้งสติได้ ทันใดนั้น เปลือกตาของเจ้าจอมค่อยๆขยับ รัฐเบิกตากว้าง มือเย็นเฉียบ ดวงตาที่เคยปิดสนิทของเจ้าจอมค่อยๆเปิดออก มันไม่ได้มีเพียงความเศร้าสลด แต่มันเต็มไปด้วยบางสิ่งที่เขาไม่สามารถอธิบายได้ ดวงตาคู่นั้น จับจ้องตรงมาที่เขา รัดตัวแข็งทื่อราวกับถูกตรึงไว้กับพื้น ดวงตาของเจ้าจอมที่เคยปิดสนิท บัดนี้เริ่มขึ้นช้าๆ ในตาสีดำสนิทจับจ้องตรงมายังเขา มันไม่ได้มีเพียงแค่ความเศร้า แต่ลึกลงไปในแววตานั้นมีบางสิ่งที่ทำให้ขนลุกเกลียว มือของเขาสั่นเทา เมื่อเย็นซึมเต็มแผ่นหลัง แต่แม้จะหวาดกลัวเพียงใด เขากลับไม่อาจละสายตาไปจากร่างในโลงแก้วได้ ราวกับถูกสะกดให้ยืนมองอยู่เช่นนั้น ช่วย